มาแล้วลูกชาย จ้าเอ๋ลูก
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ be careful the thorn. อากาศข้างนอกดีมากเลยก็เลยย้ายออกมานั่งกินข้างนอกกันค่ะ
Thank you จูจู
<laughs> มาดูต้นใบแมงลักตัดเกือบโกนเลยค่ะ เพราะว่ามันเกะกะทางเดินนะ ก็ตัดซะเลย ลูกหลานมาช่วยกันตอนนี้ก็เลยรกไปหมดเลย ไอเดียของลูกสะใภ้คือเอาไอเนี่ยมาทำเป็น wreath จะให้ดู ออกมาเป็นดูไม่รู้เรื่องเลย วาดวาด <laughs> นี่ฟักทองลูกสะใภ้วาดหน้าไว้ตั้งแต่วันฮาโลวีนนะ นานแล้วนะวันฮาโลวีนแต่ว่าเนื้อเขาก็ยังดีอยู่นะ ก็ยังหนาอยู่ค่ะ เมื่อคืนป้ามาหั่นนะ แล้วก็เอาเมล็ดออก เอาเมล็ดฟักทองออก เนื้อก็โอเคค่ะ เดี๋ยวป้าคิดว่าป้าจะลองเอามานึ่งดูค่ะ สวัสดีหลังเที่ยงครึ่งวันจันทร์ค่ะ พาออกมาข้างนอกก่อนนะ อากาศวันนี้ก็เท่ากับเมื่อวานค่ะ ท้องฟ้าก็ยังโปร่งแจ่มใสอยู่ค่ะ เมื่อเช้านี้ลูกชายคนเล็กโทรมาบอกว่าจองห้องที่ลาสเวกัสได้แล้ว ได้2 คืน คืนละเท่าไหร่รู้ไหมคืนละ200เหรียญ ต้องบอกว่าแพงมากเลยอะเนาะ ไม่รู้ว่าลูกชายจองโรงแรมไหนให้ แต่ป้าคิดว่าคงจะเอาหลานๆ2คนไปด้วย เพราะว่าเขาให้2เตียง ห้องหนึ่งมี2เตียง ก็ต้องขนลูกหลานขนหลายๆคนไปให้คุ้มหน่อยค่ะ เดินไปคุยไปนะคะ เมื่อวานทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เก็บใบไม้ กวาดเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังไม่พอใจต้นมะเขือเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้ตัดแต่งใบเลยอะใบเขามันมีเชื้อขึ้นหรือมันอะไรก็ไม่รู้อะเนาะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย จะรอดไหมแต่ป้าคิดว่าก็โอเคนะ เพราะว่าเขามีลูกให้ เดี๋ยววันศุกร์กลับมาจัดการตัดแต่ง เดินไปดูหลังบ้านค่ะ นี่ค่ะ หลังบ้านก็เก็บเรียบร้อยแล้วเนอะนี่ค่ะหลังบ้าน ป้าเก็บเรียบร้อยละ ดูสะอาดสะอ้านหน่อยค่ะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานลุงเป็นคนตัดให้ค่ะ โอเคเข้าบ้านวันนี้ป้าทำแกงฟักทองนะคะทำให้ลุงชากินแกงฟักทองกับหน้าอกไก่อยากจะได้ปีกไก่หรือว่าสะโพกไก่หรือว่าน่องไก่เนาะแต่มันไม่มี มีแต่หน้าอกไก่ก็เลยต้องทำให้แบบนั้น ลุงชาเตรียมตัวไปตีกอล์ฟอีกแล้ว แต่วันนี้ใส่สีส้มนะเนี่ย
เข้ากับบ้านเลย
วันนี้ใส่สีส้มแฮะ เตรียมตัวตีกอล์ฟลุงชา พาเข้าบ้าน เมื่อเช้าไปเก็บใบโหระพามาเยอะมากเลยค่ะ
หอม
แล้วก็มาทำแกง อันนี้คือแกงฟักทอง นี่แกงฟักทอง ใส่อกไก่นะคะ ใส่อกไก่ แล้วก็อันนี้ก็คือฟักทองที่วันฮาโลวีนนะ เยอะมากเลยอ่ะ
ที่ไปแบกมา
ที่ไปแบกมาเนี่ย20 พาวใช่ไหม
ใช่20 พาว
หนัก20 พาวอ่ะ พวกนี้เอาไปให้คนอื่นบ้าง ไม่รู้ว่าใครเขาจะกินกันนะ ฝรั่งกินฟักทองเป็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
เอา
เนี่ยฝรั่งเขามาอบนะเขาเอามาอบอร่อยนะ ใส่น้ำตาลทรายแดง ใส่เนย แล้วก็เข้าเตาอบออกมาอร่อยเลยค่ะ
<laughs>
ของฝรั่งทุกอย่างนะจะเข้าเนยเข้านมเนาะ
อืม
แล้วเนี่ย ชิ้นหนึ่งนะป้ากินเกือบหมดนะดูสิเนี่ย อร่อยมากเลย เอามานึ่งนะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง อร่อยจริงๆเลย หาเรื่องกินไง <laughs> ออกไปเดินข้างนอกมาแป๊บเดียวหน้าแดงเลยขนาดไม่ร้อนนะ อร่อยจริงค่ะ
ไหนลองสิกินอยู่คนเดียวได้ไง
กินเป็นเปล่า
อืมมันไม่แก่หรอกเนื้อมันก็สุกๆดีอืม
ชิ้นหนึ่งนะตัดแบบนี้พาเลยนะลงใบนี้
ลงนี่หมดแหละ
<laughs> ไปแล้วค่ะ ได้เวลากลับไปทำงาน มองก่อน Home Sweet Home งานทีนึงก็คิดถึงบ้านนะ คิดถึงมากๆเลย อยากจะกลับมา คือถ้าเรากลับมาเราก็สงสารยายนะ แต่ก็ต้องกลับมา เพราะว่าบ้านของเราอยู่ที่นี่ค่ะ โอเคค่ะ กลับไปทำงานแล้ว ดูถนนหนทางแถวนี้บ้าง เดี๋ยวป้าจะให้ดูว่าแถวบ้านยายมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ประท้วงบนถนน
นี่ ร้านอาหารบนถนนเลย จะผ่านไหมเนี่ยฮะ
ไม่ผ่านมันไม่สร้างนะ
จะผ่านไหม เออ แสดงว่าผ่านแล้ว
ผ่านมันถึงได้สร้าง
ไปถึงนู่นเลยเหรอ ไม่เนาะ
ไม่
ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย